คุณยายวัย 70 ปีกำลังประสบปัญหาทางด้านสายตาและทางด้านสุขภาพ คุณยายจึงตัดสินใจเข้ามาปรึกษากับพนักงานขายแว่นตา เมื่อคุณยายได้มาปรึกษากับพนักงานขาย พนักงานขายจึงได้บอกคุณสมบัติและคุณประโยชน์ของแว่นตาให้กับคุณยายได้ฟัง
คุณสมบัติของแว่นตา EcoOptic มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลนส์ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าผู้ใช้งานจะสายตาสั้น สายตาเอียง หรือสายตายาว สามารถใช้งานแว่น EcoOptic ได้ทั้งหมด และภายในแว่นตายังมีระบบ GPS ที่คอยนำทางเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานหลงทางอีกด้วย และระบบ GPS ของเรายังสามารถบอกตำแหน่งของผู้ใช้งานได้ โดยจะมีการเชื่อมกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ของผู้ใช้งานหรือบุคคลในครอบครัว และอีกทั้งยังมีระบบแสงไฟที่คอยให้ความสว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะในสถานการณ์ที่มองเห็นไม่ชัดเจน หรือในตอนกลางคืน อีกทั้งยังมีระบบเตือนภัยที่ส่งเสียงแจ้งเตือน ซึ่งสามารถลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้ แว่นตา EcoOptic เป็นแว่นตาที่สร้างจากวัสดุรีไซเคิลประเภท PET อย่างขวดพลาสติกใส โดยมีกระบวนการ Injection เป็นกระบวนการผลิตที่ใช้ในการขึ้นรูปวัสดุ โดยจะหลอมวัสดุให้กลายเป็นของเหลวก่อน แล้วจึงฉีดเข้าแม่พิมพ์ เมื่อวัสดุแข็งตัวจะได้ชิ้นส่วนประกอบออกมา และภายในมีการติดตั้ง Thermoelectric Generator เป็น Micro Generator ชนิดหนึ่งที่คอยเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานอื่น ๆ เพื่อที่จะควบคุมระบบการทำงานของแว่นตาทั้งหมด และยังมี Z-Wave 800 Series เป็นระบบเครือข่ายแบบ Mesh เชื่อมต่อด้วยคลื่นวิทยุพลังงานต่ำ เพื่อที่จะคอยเชื่อมต่อโทรศัพท์ของผู้ใช้งานกับแว่นตา EcoOptic และที่สำคัญยังมีเลนส์ Individual Freeform Progressive ซึ่งจะผสานเทคโนโลยีชั้นสูงจากเลนส์ Freeform และเลนส์ Customized Freeform ทำให้ผู้ใช้งานสามารถมองเห็นได้ทุกสภาวะแสง และรองรับค่าสายตาที่ซับซ้อน หรือค่าสายตาที่แตกต่างกันทั้งสองข้างได้ นวัตกรรมแว่นตา EcoOptic จะสอดคล้องกับ SDGs ข้อที่ 3D คือเสริมขีดความสามารถของทุกประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนา ในด้านการแจ้งเตือนล่วงหน้า การลดความเสี่ยง และการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก